เป็นนกคีรีบูนอีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะเรียกว่า Frill Canary ครับผม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็รู้สึกจะนำเข้าจากเบลเยียมครับปักกิ่งโรบินนะครับผม นกนำเข้าจากจีนจากแถบเวียดนามแถบจีนฝั่งโน้นจะเป็นนกร้อง
ปักกิ่ง
พวก cinnamon normal ก็อยู่ประมาณ800 บาทครับผม
ค่ะ
แล้วก็จะมี crimson อันนี้1,300ครับผม
อ๋อ ค่ะ
crimson แล้วก็จะ blue blue ก็1,300เหมือนกันป้อน cockatiel ครับผม
ค่ะ
จะมีราคาเริ่มต้นที่800 บาทครับผม
ค่ะ
สีเหลือง800นกแก้วมาคอนะครับ
ค่ะ
อันนี้อายุประมาณ80 วันใกล้เริ่มจะบินแล้วครับ
อ๋อ ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวเมีย
ค่ะ
ราคาขายอยู่ที่42,000 บาทครับผมนกพิราบหางแพนหรือนกพิราบ
ค่ะ
fantail ครับผม จะหางจะบานเหมือนพัด
ค่ะ
จะเป็นนกพิราบแฟนซี
สวยมากเลยอะค่ะ
ของต่างประเทศใช่ครับผม
ดูหางเขาอะค่ะ ตรงหางอะค่ะ
ตัวนี้จะเป็น golden แท้
ค่ะ
ขายอยู่ตัวละ2,500เหมือนกันครับ
อ๋อ แล้วอีกสีหนึ่งนั่นล่ะคะ
สีน้ำตาลก็จะเป็นตัวเมียครับผม
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรมีนบุรีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนกที่ร้านอันดามันนกสวยงามกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนกกันค่ะ
อันนี้จะเป็นลูกป้อนพวก green cheek ครับผม
ค่ะ
จะมีพวก pineapple มี normal cinnamon แล้วก็มี yellow side แล้วก็มี blue ครับผม
ค่ะ ถึงเดือนหรือยังคะพี่นี้
มันมีเริ่มตั้งแต่อยู่ประมาณ 3-4 อาทิตย์
อ๋อค่ะ
จนถึงเดือนกว่าครับผม
ค่ะราคา
ราคาก็เริ่มตั้งแต่ถ้าเป็นพวก cinnamon normal ก็อยู่ประมาณ800 บาทครับผม
ค่ะ
แล้วก็จะมี crimson อันนี้1,300ครับผม
อ๋อ ค่ะ
crimson แล้วก็จะ blue blue ก็1,300เหมือนกัน
หลับ <laughs> กำลังหลับ
ใช่ <laughs> กำลังหลับ ครับผม
ค่ะ น้องตัวอ้วนเลยนะคะ กำลังหลับเลย
เพิ่งป้อนไป
เพิ่งป้อนนะคะ
ครับเพิ่งป้อนอาหารไปครับผม
ค่ะ ค่ะ ถัดมากรงนี้แล้วค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นนก cockatiel ครับลูกป้อน cockatiel ครับผม
ค่ะ
จะมีราคาเริ่มต้นที่800 บาทครับผม
ค่ะ
สีเหลือง800 มุกก็ 800ใช่ครับเหลืองตาแดงเป็น
ตาแดงด้วยไหมคะเนี่ย
lutino ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมี albino
อ่าค่ะ
ขาวตาแดงอันนั้น1,000ครับผม กับพวก white face
อ๋อ ค่ะ
face ก็จะเหลือแค่2ตัว
ค่ะ
ตัวละ1,000เหมือนกันครับผม
ตัวละ1,000นะคะ
ใช่ครับ lutino 800กับพวกมุก
ค่ะ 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 ถัดมากรงนี้แล้วค่ะ
ถัดมาก็จะเป็น African Grey นะครับผม
ค่ะ
อันนี้อายุประมาณ50 วันครับ
โอ้50 วัน
ตัวเล็กนี่ประมาณเดือนหนึ่งครับผม
ค่ะ <chuckles>
ประมาณ35 วันตัวเล็กนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวใหญ่นี่16,000 บาทครับผม
ค่ะ
เช็คเพศแล้วมีผู้เมีย
อ๋อ นี่มีใบเช็คเพศแล้ว
มีใบเช็คเพศครับผมแต่ตัวเล็กนี่ยังไม่ได้เช็คเพศครับผม
ค่ะ อ๋อ ตัวเล็กเท่าไหร่อะคะราคา
ตัวเล็กนั้น15,000ครับผม
อ๋อ 15,000นะคะ
ใช่ครับผม
ร้านที่รับตรวจเช็คเพศด้วยใช่ไหมคะ
รับเช็คเพศได้ครับผม
อ๋อ ค่ะ
ถัดมากรงนี้ก็จะเป็นนกแก้วมาคอนะครับ
ค่ะ
อันนี้อายุประมาณ80 วันใกล้เริ่มจะบินแล้วครับ
อ๋อค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวเมีย
ค่ะ
ราคาขายอยู่ที่42,000 บาทครับผม
ค่ะราคายังสามารถต่อรองกันได้ไหมคะ
ได้ครับราคาเข้าคุยกันได้ครับถ้าสนใจจริงๆครับผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะสามารถติดต่อสอบถามได้ค่ะ
ครับ ได้ครับผม กรงนี้ก็จะเป็น นกแก้วฟอร์พัสครับแล้วก็จะมีลูกป้อนเลิฟเบิร์ดไม่ขอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เชื่องเชื่องก็ป้อนเสริมอยู่แต่เริ่มแทะได้แล้วบางตัวก็จะเริ่มกินอาหารเองได้แล้วฟอร์พัสบางตัวก็ยังเชื่องอยู่นะครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ <laughs> อายุเท่าไหร่คะเนี่ยตัวนี้
อันนี้เป็น blue turquoise ตัวนี้น่าจะประมาณ3 เดือนครับ
อ๋อประมาณ3 เดือนนะคะ
เชื่องเชื่องใช่ครับตัวผู้กำลังเชื่องเลยน่ารักเป็น
ค่ะ อ๋อ
ออก turquoise สีออก turquoise อันนี้ขายอยู่500
<laughs> ราคาเขา อ่า
บาทครับผม
500
ครับผมถ้าเป็นเลิฟเบิร์ด
ค่ะ ค่ะ
ไม่ขอบนี้ราคาตัวละ400 บาทครับผม
อ๋อตัวละ 400
เนี่ยกำลังน่ารักเลยครับ
ค่ะ
ใช่กำลังเชื่องเชื่องน่ารัก
<laughs>
ตรงนี้ก็จะเป็นนกแก้วโนรี rainbow นะครับผม
ค่ะ
อายุก็เกือบ2 ปีครับผมสำหรับทำพันธุ์
อ๋อ
อันนี้ราคานี้ก็อยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทครับต่อคู่ครับผม
เป็นตัวผู้กับตัวเมีย
ใช่ครับเป็นตัวผู้ตัวเมียครับพร้อมใช่ครับผม
อ๋อเป็นคู่กันนะคะคู่ละ
10,000 บาทครับผม
ค่ะคู่ละ10,000นะคะ
กรงนี้ก็จะเป็นนกแก้ว sun conure
ค่ะ
อายุปีกว่าครับผม
ค่ะ
อันนี้ยังไม่เช็คเพศจะมีตัวที่เช็คเพศแล้วก็คือตัวผู้อยู่ตัวเดียวตัวหนึ่งครับนอกนั้นยังไม่เช็คเพศครับผม
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ราคาตัวละ 3,500 บาท
ค่ะตัวละ 3,500
3,500ใช่ครับผม
ค่ะ
นกสมบูรณ์มากเลยครับตัวเบ้อเร่อเลยครับ
สีก็สดอยู่
สีสีสวย
บางตัวจะค่อนข้างแดงหน่อยใช่ครับผม
ค่ะ
กรงนี้ก็จะเป็น green cheek green cheek นกโตนกอายุประมาณ
ค่ะ
8-9 เดือนครับผม
ค่ะ
มีตั้งแต่ normal normal cinnamon แล้วก็ blue
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ราคาตัวละ1,000 บาท
ค่ะ
normal กับชินตัวละ 1,000 บาท แล้วก็จะมี pineapple pineapple นี้
ค่ะ
1,300 บาท
ค่ะ
แล้วก็จะมี blue normal blue normal นี้ราคา 1,800 บาทครับผม
ค่ะ
กรงนี้ก็จะเป็นนก cockatiel นะครับผมเป็นนกพร้อมทำนกประมาณ
ค่ะ ค่ะ
7-8 เดือนขึ้นนะครับผม
ค่ะ
บางตัวก็ยังเชื่องๆอยู่
อ๋อ
สามารถมากินอาหารในมือได้ครับผม
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ถ้าเป็นพวกnormal ครับสีดำๆพวกนั้นนะครับ
ค่ะ
แก้มส้มตัวละ 1,000 บาทครับผม
ค่ะ
จะเป็นลูติโน่สีเหลืองนี่ก็ตัวละ
ค่ะ
1,200 บาท
อ๋อค่ะ
สีขาวก็1,500 บาท แต่ตัวนี้จะเลอะๆ
ค่ะ
ค่อนข้างจะเลอะหน่อย
<laughs> ค่ะ ข้างบนก็มี <laughs> มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ
ใช่ ครับค่อนข้างจะเชื่อง
ค่ะ
กรงนี้ก็จะเป็นนกหงส์หยกนะครับผมหงส์หยกฮอลแลนด์เป็นพันธุ์เล็กพันธุ์ที่เลี้ยงมาดั้งเดิม
ค่ะ ค่ะ
ที่บ้านเรา
ค่ะ
สมัยนมนานมาแล้วอันนี้ราคาอยู่ที่70
ค่ะ
บาทต่อตัวครับผม
ค่ะอายุประมาณเท่าไหร่แล้วคะพี่
ประมาณ4 เดือนครับ นกประมาณ 4-5 เดือนครับผมใช่ครับ
ประมาณ อ๋อประมาณ4-5 เดือนตัวละ70 บาทนะคะ
ใช่ครับผม
ถ้าสามตัว200หรือเปล่าครับหรือว่า
อ๋อได้ครับผม3 ตัว 200ได้ค
ได้นะครับ
<laughs>
รับผม ราคาก็ขึ้นลงตามตลาดครับ
ค่ะ
มีให้เลือกเยอะเลยครับอืม
กรงนี้ก็จะเป็นนกปักกิ่งโรบินนะครับผมนกนำเข้าจากจีนจากแถบเวียดนามแถบจีนฝั่งโน้นจะเป็นนกร้อง
ปักกิ่ง อ๋อค่ะ
ถ้าเราดูหนังจีนแบบ
ค่ะ
สมัยก่อนๆจะเห็นเวลาเขาจะแขวนเป็นกรงไม้
อ๋อ
สวยๆกรงเล็กๆจะเป็นตัวนี้ครับส่วนใหญ่
ค่ะเขาจะร้องเสียงเพราะเหรอคะ
จะเป็นนกโรบิน ใช่ครับจะเป็นนกเสียงเพราะครับตัวผู้จะร้องเสียงค่อนข้างจะเพราะมาก
อ๋อ อันนี้ดูออกไหมคะตัวไหนตัวผู้ตัวเมียหรือว่าต้องตรวจเพศ
พวกนี้นกคัดมาแล้วตัวผู้หมดเลยครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นตัวผู้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ค่ะ
ตัวผู้สีก็จะเข้มกว่าตัวเมียสีที่อกครับผม
อ๋อ แล้วที่ร้านมีตัวเมียด้วยไหมคะ
ตัวเมียไม่มีครับชุดนี้ตัวผู้หมดเลยครับผมใช่ครับ
อ๋อ มีแต่ตัวผู้นะคะตัวละเท่าไหร่อะคะอันนี้
อันนี้ราคาตัวละ 1,000 บาทครับผม
ตัวละ1,000นะคะอันนี้เพิ่งเคยเห็น <laughs> ค่ะสวยค่ะสีสวยมากเลยอะค่ะ
ใช่ครับผม สวย สวยด้วยครับ กินได้ทั้งผลไม้ทั้ง
อาหารเม็ดอะไรเงี้ยเหรอคะ
กล้วยแมลงแล้วก็อาหารไก่พวกอาหารไก่เล็กอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ ค่ะกินได้ทุกอย่าง
หนอนแมลงอะไรพวกนี้ครับแต่หลักๆก็จะมีผลไม้กับอาหารไก่
อ๋อค่ะ
ที่ให้กินอยู่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ถัดมากรงนี้ก็จะเป็น นกฟินเจ็ดสีหรือว่าโกลเด้นฟินครับผม
ค่ะ
อันนี้ตัวละ500 บาท
ค่ะอายุประมาณเท่าไหร่คะพี่ตรงนี้
อายุประมาณ 6-7 เดือนครับ
อ๋อ6-7 เดือนตัวผู้ตัวเมียรวมกัน
ใช่ครับ รวมกันอยู่ครับผม
ค่ะ
แล้วพวกนี้ ใช้เวลาที่สีก็จะเต็มอย่างเงี้ยใช้เวลาประมาณ 6-7 เดือนครับ
อืมค่ะ
พอสีก็จะเต็มหน้าก็จะเต็มสีสดก็สามารถผสมพันธุ์ได้เลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช้เวลานานหน่อยกว่าสีจะเต็ม
อันนี้เขาแยกได้ไหมคะดูด้วยตาเปล่าได้ไหมตัวผู้ตัวเมีย
ดูได้ครับตัวผู้จะหน้าสีสดอย่างตั
อ๋อ ค่ะ
ว
น่าจะสีแดงๆสดๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับน่าจะมีหลายสีมีหน้าแดงหน้าส้มหน้าดำ
อ่าตัวนี้ด้วยไหมคะเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นตัวผู้ครับ
อ่าค่ะ
เพราะว่าหน้าก็จะสีสดแล้วก็จะปากก็จะแดง สังเกตง่ายๆครับตัวเมียน่าจะสีจะไม่ค่อยสวยอกจะอ่อนเห็นไหมครับอย่างตัวหน้าดำตัวนั้นนะอกซอฟต์อ่ะ
อ๋อ ค่ะ สี ค่ะ อ่าค่ะ
สีม่วงอ่อนๆนั่นจะเป็นตัวเมียครับตัวเมียจะสีสัน
จะไม่ค่อยสด
ค่อนข้างจะจืดจางครับผมจะไม่สดครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นนกคีรีบูนนะครับเป็นคีรีบูนหัวหมวก
ค่ะ
จะเป็นกอสเตอร์
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ร้องค่อนข้างเพราะหน่อยตัวนี้
อ๋อเสียง
เป็นนกนำเข้าเหมือนกันอายุประมาณ10
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
นี่ราคาอยู่ที่ 6,000 บาทครับผม
ตัวผู้หรือตัวเมียทราบไหมคะอ๋อตัวผู้ใช่ไหมคะเสียงเขาจะเพราะใช่ไหมคะอันนี้ค่ะ
ตัวผู้ครับตัวผู้ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับผม
สีเขาจะออกประมาณอะไรคะพี่เทาๆเหลืองๆนะคะ
จริงๆเขาจะมีหลายสีใช่ครับตัวนี้จะสีคล้ายๆทิมบาโด
ค่ะ
สีจะออกเหมือนนกกระจาบบ้านเราประมาณนั้นนะครับจริงๆเขาจะมีหลายสีมีพวกแฟนซีมีสีเหลืองสีขาวสีเทาออกดำๆอะไรเงี้ยจะมีค่อนข้างหลายสีครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นนกคีรีบูนนะครับอันนี้จะเป็นแฟนซีแล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นสีเหลือง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ผมไม่แน่ใจสายพันธุ์
ค่ะ
น่าจะเป็นฮาร์สโรเลอร์ครับผม
ค่ะ
พวกนี้ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นของประเทศเยอรมนีเบลเยียมครับผม
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ 2,500 บาทครับราคาไม่แพง
ราคาเดียวกันไหมคะ
ราคาเดียวกันครับ
ค่ะอันนี้เขาก็เสียงเพราะไหมคะหรือว่า
ราคาไม่แพง เสียงเพราะเหมือนกันครับอันนี้จะเป็นตัวผู้ครับจะร้องค่อนข้างเพราะ
อ๋อ ค่ะตัวผู้ทั้งสองตัวเลยเหรอคะ
จะร้องง่ายใช่ครับผมตัวผู้ทั้งสองตัวเลยครับผม
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นนกคีรีบูนอีกสายพันธุ์หนึ่งเขาจะเรียกว่า Frill Canary ครับผม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็รู้สึกจะนำเข้าจากเบลเยียมครับ
ค่ะ
ประเทศเบลเยียม
ค่ะ
ราคาตัวนี้อยู่ที่ 5,500 บาทครับผม
5,500ตัวผู้หรือตัวเมียคะนี้
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ใช่ไหมคะเป็นขนกลับด้วยใช่ไหมคะอันนี้
ครับผมตัวนี้ก็ร้องดีเหมือนกัน ใช่ครับเป็นคอนย้อนครับเป็น Frill Canary ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะสวยมากเลยค่ะสีสวยด้วย
จากประเทศเบลเยียม ครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น นกแก้วอิเล็กตัสนะครับผมเพศผู้ตัวนี้อายุ4
ค่ะ
ปีกว่า
อู้4 ปีกว่าแล้วค่ะ
ครับผม สามารถทำพันธุ์ได้เลยครับผมตาก็จะเป็นสีส้มจัดในตาแล้วก็ปากก็จะเป็นสีส้ม
ค่ะ อ๋อค่ะ <laughs> ค่ะ
ค่อนข้างสวยนกไม่มีตำหนิ
หันหลังให้แล้ว ค่ะ ราคา
ราคา 13,000 บาทครับผม
ค่ะ13,000 บาทค่ะ
ใช่ครับผมอายุ4 ปีกว่า กรงนี้ก็จะเป็นนกเขาใหญ่แฟนซีครับผมเขาด่างเรียกง่ายๆว่าจะเป็นเขาด่างพวกเกล็ดแก้วพวกหม้อใหม่พวกนี้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ราคาตัว ราคาต่อตัวก็อยู่ที่500 บาทต่อตัวครับผม
ค่ะตัวละ500นะคะอันนี้เป็น
ใช่ครับเป็นนกประมาณ 5 เดือนครับผม
อ๋อ5 เดือน
ใช่ครับผม
ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียเราดูได้ไหมคะพี่
พวกนี้ต้องจับตะเกียบครับผม
อ๋อค่ะ
คำว่าจับตะเกียบคือจับส่วนไหนอะครับ
จับตรงก้นเนาะครับจะมีกระดูกเหมือนกระดูกเชิงกรานสองชิ้นนะครับผมถ้าชิดก็คือชิดแหลมแข็งแข็งก็จะเป็นตัวผู้ตัวเมียก็จะค่อนข้างห่างหน่อย
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับผม จะเสียงเพราะเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็น นกซีบราฟินครับ
ค่ะ
อายุประมาณ3 ถึง 4 เดือน
ค่ะ
พวกนี้สามารถทำพันธุ์ได้ไวกว่านกฟิน7 สีครับผมเพราะว่าอายุ3
ค่ะ
เดือนก็สีก็จะเต็มแล้วก็ผสมพันธุ์ได้เลย
ค่ะ อ๋อ
อันนี้ราคาอยู่ที่80 บาทต่อตัวครับผม
ค่ะตัวนี้ดูได้ไหมคะตัวผู้ตัวเมีย
ดูได้ครับตัวนี้ดูได้ง่ายมากเพราะว่าจะดูที่แก้ม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ดูที่แก้มตัวผู้จะมีแก้มครับ
สีส้มๆใช่ไหมคะ
เนี่ย ใช่ครับจะมีแก้มส้มแก้
ค่ะ ค่ะ
มออกชมพูแก้มขาวแก้มดำพวกนี้ครับตัวเมียจะไม่มีแก้มจะมีเป็นขีด
แก้มออกสีใช่ไหมคะอ๋อ ค่ะ อ๋อ
เล็กๆที่แก้มแค่นั้นเองถ้าเป็นตัวเมียครับผม
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็สังเกตได้จากตรงนี้อ๋อ
และที่อกจะไม่มีลายใช่ครับตัวเมียที่อกก็จะไม่มีลายครับผมสังเกตง่ายก็จะมีหลากหลายสีครับพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
กรงนี้ก็จะ <laughs> มีปนอยู่ระหว่างนกหงส์หยกอังกฤษตัวใหญ่ๆแล้วก็หงส์หยกซากุระครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พวกนี้อายุประมาณ4 เดือน
ค่ะ
ทั้งอังกฤษและก็ซากุระซากุระก็จะเป็น หลังก็จะเป็นริ้วๆกับหัว
อันนั้นห้อยหัวมาเลยค่ะ
ใช่จะเป็นเหมือนดอกซากุระของญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
บานๆครับผมอันนี้ก็ราคาต่อตัวก็คือ600 บาทครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีหงส์หยกอังกฤษ
ค่ะ
หัวฟูฟูพอยใหญ่ๆครับผม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ราคาตัว ละ800 บาทครับผมอายุประมาณ4
ค่ะ
เดือนกว่า
ค่ะ
ครับผม กรงนี้ก็จะเป็น นกเลิฟเบิร์ดครับผมเลิฟเบิร์ดขอบตา
ค่ะ
อายุประมาณ 6-7 เดือนครับปากจะลอกแล้วแล้วก็จะมีนกเด็กยังปากดำๆอยู่ประมาณ3
ค่ะ
เดือน อันนี้ราคาตัวละ350 บาทครับตอนนี้
อันนี้สีอะไรครับพี่
อันนี้จะเป็นสีฟ้ากับสีม่วงครับ
สีฟ้ากับสีม่วง
ใช่ครับผมตัวละ350 บาทครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นนกเลิฟเบิร์ดเหมือนกันครับ
ค่ะ
เลิฟเบิร์ดไม่มีขอบตา
ค่ะ
อายุประมาณ 5-6 เดือน
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ตัวละ600 บาทครับผม
ค่ะอันนี้ตัวผู้ตัวเมียรวมกันไหมคะ
ครับผม รวมกันครับพวกนี้ก็ดูเพศได้โดยการจับตะเกียบเหมือนกันเหมือนพวกนกเขาประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
กรงนี้ก็จะเป็น นกคีรีบูนเหมือนกัน
ค่ะ
นกนำเข้าเหมือนกันจาก
ค่ะ
ประเทศเยอรมันจากเบลเยียมพวกนี้ครับผมจะเป็น Haas Roller เหมือนกันสายพันธุ์น่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
Haas Roller ครับผมราคาตัวละ
อ๋อ
2,500 บาทครับผม
ค่ะ2,500ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับผม กรงนี้ก็จะเป็นนกพิราบเฟน
ค่ะ
ปกติจะเป็นนกพิราบเนื้อของต่างประเทศตัวค่อนข้างใหญ่จะมีน้ำหนักมากกว่าพวกไก่แจ้พวกไก่เตี้ยครับผม
โอ้ตัว
ตัวผู้จะหัวจะใหญ่กว่าตัวเมียตัวก็จะโตกว่าตัวเมียหน่อยหนึ่งเนี่ยครับ
อืม
ค่อนข้างใหญ่อันนี้นกประมาณ4 เดือนครับ
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียนะคะคู่เนี้ย
จะใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง คู่นี้ผู้เมียครับตัวซ้ายตัวผู้ครับตัวขวาตัวเมียครับผม
อ๋อตัวใหญ่กว่าก็ตัวผู้นะครับ
อ๋อ
ใช่ครับผมแล้วก็
ค่ะขายคู่เท่าไหร่คะเนี่ย
ขายอยู่ 1,500 บาทตอนนี้ราคาไม่แพงเลยครับ
ค่ะ
สวยด้วย
ค่ะ
กรงนี้ก็จะเป็นไก่ซิลกี้นะครับผม
ค่ะ
ซิลกี้อเมริกามันจะตัวเล็กน้ำหนักจริงๆพอๆกับไก่แจ้แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
จะดูเหมือนตัวใหญ่เพราะว่าขนก็จะค่อนข้างฟูมากใช่ครับทั้งหัวทั้งขาขนก็ค่อนข้างเยอะ
ขนเขาฟู ค่ะ ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่คู่ละ 1,500 บาทครับผม
ค่ะ
พวกนี้
อันนี้เป็นตัวผู้ตัวเมีย
เป็นตัวผู้ตัวเมียครับผม
ตัวไหนตัวผู้เขาจำได้ไหมคะ
ตัวสีส้มตัวผู้ครับ
อ๋อ
ตัวสีขาวตัวเมียครับผม
ค่ะ ค่ะขนเขาฟูฟูนะคะนี่ค่ะดูที่เท้าเขาเลยค่ะ
ใช่ครับผม ถ้ายิ่งอากาศหนาวจะค่อนข้างฟูกว่านี้อีก
เท้าเขาก็มีขนนะคะนี่ <laughs>
ใช่ครับ ถ้าอากาศหนาวหนาวขนก็จะค่อนข้างฟูกว่านี้
ค่ะ
กรงนี้ก็จะเป็นนกคุ้มอเมริกานะครับหรือว่าคุ้มสีพูดง่ายๆอันนี้ก็จะไข่ค่อนข้างดกหน่อยหนึ่งถ้าอยู่กันหลายตัวเขาจะไข่แบบเกือบทุกวันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ
การดูเพศก็คือตัวผู้ถ้าเป็นสีธรรมดาตัวผู้จะมีสีแดงที่ตัวก็คือที่ก้นเขา
ค่ะ
จะ กับที่หน้าเขาจะออกแดงๆครับ เนี่ยจะมีถ้าเป็นสีเทาก็จะมีสีแดงที่ตัวก็คือตัวผู้ตัวเมียจะไม่มีสีแดงที่ตัวครับแต่สีขาวค่อนข้างดูยากหน่อย
อ๋อ ค่ะ ค่ะตัวละเท่าไหร่คะเนี่ย
ครับ อันนี้ตัวละ100 บาทครับผม
ค่ะเขาไข่แล้วเหรอคะตอนนี้
ใช่ครับไข่ทุกวันเลยครับ
อันนี้คือ
อันนี้ไข่ไก่ครับ
อ๋อ <laughs>
เมื่อวานมีลูกค้าขอไปหมดเลย
อ๋อเขาไข่แล้วแต่วันนี้เราไม่เห็นไข่เขาใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ พอดีน้องก็เก็บเข้าไปข้างใน
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นไก่ซิลกี้อีกสายพันธุ์หนึ่งจะเป็นขนย้อนครับผม
ค่ะ
อายุประมาณ7 เดือนคู่นี้เป็นตัวผู้ทั้ง2ตัวนะตัวเมียไม่มีตัวเมียอันนี้ตัวละ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
1,000 บาทครับผม
ค่ะตัวละ 1,000
ขนใช่ครับขนก็ค่อนข้างสวยมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะฟูเป็นขนย้อนเนี่ยครับ ค่อนข้างสวยหัวก็จะฟูด้วย
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นไก่แจ้ ไก่แบนตัมแฟนซี
ค่ะ
มีแฟนซีสีกระ แล้วก็จะมีขาว
เชอรี่บัง <laughs> บังเพื่อนหมดเลยค่ะ
ล้วน สีขาวนี้ราคา 500 บาท
ค่ะ ค่ะ
ครับผมขาก็คือกลางๆไม่เตี้ยมาก
ค่ะ
แล้วก็จะมีพวกแฟนซีนั้นก็ตัวละ500 บาทเหมือนกันครับผมจะซื้อเป็นคู่ก็ลดได้ครับ
อ๋อ ค่ะ
กรงนี้ก็จะเป็นไก่สลมออันนี้เป็นเกรดเลี้ยงเล่นธรรมดาราคาตัวละ600
ค่ะ ค่ะ
บาท
ค่ะ
พวกนี้ก็อายุประมาณ5 เดือนถึง8 เดือนครับผม
อ๋อค่ะ
สลมอนี้อกก็จะตั้งแบบเชิด เวลาเขา เนี่ยครับเขาจะ อกก็จะค่อนข้างเชิดไปทางด้านหลัง
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ แล้วมีน้ำหนักตัวก็อยู่ประมาณ300 กรัมแต่น้ำหนักจะไม่เยอะครับผมตัวจะเล็กกว่าไก่แจ้ธรรมดา
อืม ค่ะ
ครับผม
สวยงามเลยครับ
ใช่ครับเป็นไก่สวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็นนกพิราบหางแพนหรือนกพิราบ
ค่ะ
fantail ครับผมจะหางจะบานเหมือนพัดจะเป็นนกพิราบแฟนซี
ค่ะ สวยมากเลยอะค่ะ
ของต่างประเทศใช่ครับผม
ดูหางเขาอะค่ะตรงหางอะค่ะ
อันนี้ราคาตัวละ300 บาทคู่ละ500 บาทครับผมเพาะง่ายครับผม
ค่ะ ค่ะคู่ละ 500
ใช่ครับผมตัวละ 300
ค่ะหางเขาสวยนะคะ
ใช่ครับผมหางค่อนข้างสวยครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นไก่ฟ้า
ค่ะ
ไก่ฟ้าโกลเด้นหรือบ้านเราเรียกว่าไก่ฟ้าสีทองแล้วก็จะมีลูกผสมตัวหนึ่งอันนี้ครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จะเป็นลูกผสมเลดี้
อ๋อ
แผงคอก็จะสีขาวๆ
ค่ะ
อันนี้ราคาตัวละ 2,500
ลูกผสมเหรอคะ2,500
ใช่ครับผมโกลเด้นแท้ก็
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นโกลเด้นแท้
ค่ะ
ขายอยู่ตัวละ 2,500 เหมือนกันครับ
อ๋อแล้วอีกสีหนึ่งนั่นเหรอคะ
สีน้ำตาลก็จะเป็นตัวเมียครับผม
อ๋อค่ะ
ตัวเมียสีสันก็จะไม่ฉูดฉาดสีสันธรรมดา
ราคาล่ะคะ
ตัวละ 2,500 เท่ากันครับราคาเท่ากับตัวผู้เลยครับผม
อ๋อ ค่ะ
อายุพวกนี้ปีกว่า
โอ้
กว่าสีจะเต็มนี่ใช้เวลาประมาณปีนึงนะครับถ้าเป็นโกลเด้นอ่ะสีจะเต็มอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
สีสดมากเลยครับ
ใช่ครับผม
อ๋อ อันนี้เขาก็ไข่อะไรปกติไหมคะ
เขาจะไข่เป็นฤดูครับพวกนี้เขาจะไข่ช่วงต้นปีไปถึงหน้าฝนก็จะหยุดไข่ครับผม
อ๋อ อ๋อค่ะ
จะเป็นฤดูครับไก่ฟ้า
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นไก่ต๊อกครับผม
ค่ะ
ไก่ต๊อกขาวกับไก่ต๊อก สีพื้นสี normal ครับ
ค่ะ
อันนี้ราคาตัวละ500 บาทครับผม
ค่ะ น้องจะตื่นหน่อยนะคะ
อายุประมาณ 8 เดือนใช้ค่อนข้างตื่นค่อนข้างเปรียวหน่อย
ค่ะ
แต่ไก่ต๊อกจะค่อนข้างทน
ตัวละเท่าไหร่คะตอนนี้
อากาศบ้านเรา ตัวละ500 บาทครับผม
ตัวละ500ร้านพี่มีส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดด้วยไหมคะ
ส่งครับส่งได้ทุกจังหวัดครับ
อ๋อส่งได้ทุกจังหวัดนะคะ
ครับผม ใช่ครับผม
ถ้าใครสนใจเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะคะ ร้านเปิดวันไหนบ้างคะพี่
ร้านเปิดวันพฤหัสถึงอาทิตย์ครับผม
ค่ะ
กรงนี้ก็จะเป็นนกยูงอินเดียครับ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์นกอายุประมาณ4 ปี อันนี้ขนผลัดขนไปรอบหนึ่งแล้วกำลังแทงขนขึ้นมาใหม่ พร้อมจะผสมพันธุ์ได้ต้นปีนี้ครับผมเป็นนกยูงอินเดียนะครับ ราคาตัวนี้ 8,000 บาทครับผม
อันนี้เรามีคู่ตัวเมียด้วยใช่ไหมครับ
ตัวเมียมีครับอยู่ด้านในครับผม
ราคาเดียวกันไหมครับตัวเมีย
ราคาเดียวกันครับผม แต่ถ้าเป็นคู่ก็จะลดได้นิดหน่อยครับผม ตัวนี้สวย ตรงนี้จะเป็นเป็ดมันหลาดเป็นเป็ดไข่ครับผม
อ๋อ
ครับผมราคา ไซส์นี้อยู่ประมาณ3 อาทิตย์ตัวละ60 บาทครับผม
อันนี้ที่ไปเลี้ยงเป็นเป็ดไล่ทุ่งหรือเปล่าครับ
ใช่ครับที่เขาไปเลี้ยงเป็นเป็ดไล่ทุ่งอันนี้อายุประมาณ5 เดือนกว่าๆก็จะเริ่มไข่ครับผม
อ๋อนะครับแล้วอันในกรงนี้กี่เดือนแล้วครับ
3 อาทิตย์ครับอายุ3 สัปดาห์ครับผมใช่ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นลูกไก่ไข่ครับเป็น
3 อาทิตย์นะครับ ครับผม
Rhode Island Red ครับ อันนี้
ไก่ไข่นะครับ
ใช่ครับผมตัวละ40 บาทครับเป็นไก่ไข่เพศเมียนะครับผม
ไก่ไข่เนี่ยครับเวลา ลูกค้านำไปอะครับอันนี้มีการให้ยาหรือให้อะไรแล้วหรือยังครับผม
ถ้าเป็นลูกไก่นี่ทางฟาร์มก็จะทำวัคซีนมาตั้งแต่ออกจากไข่ประมาณ2 วันนะครับ 2-3 วันก็จะหยอดวัคซีนครับผม
แก่วัคซีนแล้วนะครับก็แปลว่าการอัตราการตายก็จะลดน้อยลงนะครับตรงนี้
ใช่ครับผม ใช่ครับจะลดน้อยลงครับผม
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย